เส้นพื้นฐานหลังนะคะ มันจะมีทั้งหมด3เส้น ก็คือเส้นที่เรานวด
อือฮะ
ชื่อว่า รัตคาตคาตคาต
ขึ้นข้างหนึ่งเมื่อลงข้างหนึ่ง
นะมันจะมี3เส้นคือรัตคาตปัตตคาตแล้วก็สันตคาตเส้นที่เรานวดก็คือรัตคาตคือแนวชิดกระดูก
รัฐคาต
รัตคาต
รัฐคาต
ส่วน กล้ามเนื้อตรงตัวกล้ามเนื้อเลยเนี่ยเรียกว่าสันตคาตปัตตคาต
ปัดเหรอคะ
และด้านนอกห่างจากสะดือถ้ามันอยู่ด้านหน้าห่างจากสะดือประมาณ4นิ้วเรียกว่าสันตคาต มันก็คือพื้นฐานหลังทั้งหมดคือนวดตรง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 เหมือนกันคือเส้นที่1เส้นที่ 2เส้นที่3แค่นั้นเอง
อ๋อ รัดปัด
รัตคาตสันตคาต
ปัตตคาตปัตตคาต
รัตคาตปัตตคาตแล้วก็สันตคาต
สันตคาต
แต่ก็คือไม่ต้อง
เวลานวดหลังนวดขึ้นอย่างเดียวใช่ปะคะ
ขึ้นอย่างถ้าแนวนอนเนี่ยเรานวดขึ้นและลงแต่ถ้านั่ง
ขึ้น
ถ้านั่ง
ขึ้นอย่างเดียว
เพราะอะไร
ขึ้นกี่โมง
มีเหตุผล ทำไมถึงต้องเป็นท่านอนขึ้นขึ้นลงท่านั่งขึ้นขึ้นอย่างเดียว
เพราะอะไร
มันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ใช่ไหมคะอาจารย์ว่า
ก็ คือถ้าเกิดท่านอนเนี่ยระบบไหลเวียนเลือดมันก็ค่อนข้างเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะนวดขึ้นนวดลงมันก็ไม่ได้มีปัญหาแต่พอท่านั่งปุ๊บเอาละหัวใจมันต้องดันเลือดขึ้นหัวแล้วถ้าเราไปนวดขึ้นคือเราต้องการไล่เลือดขึ้นแต่ถ้าเป็นนวดลงมันก็ไม่ได้แต่ถ้านอนมันก็แนวเดียวกันกับหัวใจอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา
ขึ้นกับลงไม่มีปัญหา ทำไมเราถึงต้องการไล่เลือดขึ้นเพราะปกติเลือดมันข้างอยู่ข้างล่างอะ
เพราะว่า อย่างเช่นมันแก้อะไรได้บ้างนวดหลังก็คือเป็นลมใช่ไหมคะเลือด
อ๋อเพื่อให้
ให้
มันไม่ขึ้น
เลือดไปเลี้ยง
เลือดไหล
หัว
สมองมากขึ้น
เวียนได้เยอะ
ค่ะใช่ ส่วนไอ้รัตคาตปัตตคาตสันตคาตเนี่ยคือให้รู้ไว้เฉยๆไม่ได้ให้นวดนะคะเพราะว่า พี่เขาถามว่าธรรมศาสตร์สอนหรือเปล่าว่าพื้นฐานหลังจริงมี3เส้นคราวนี้พี่ก็เลยงั้นสอนแล้วกันว่า
อ๋อ
รัตคาตนะชิดกระดูกที่เรานวดอยู่
แล้วมันมี
ปัตตคาตนะกล้ามเนื้อ
ปัตตคาตแล้วก็สันตคาต
สันตคาตอยู่ด้านนอก
แล้วเคสมันต่างไหมคะแบบว่าทำต้องแนวนี้เพราะโรคนี้แนวนี้โรคนี้
ต่างไหมเวลานวดพื้นฐานหลังจริงๆหลักๆที่เราใช้คือเส้นที่เราเรียนก็คือรัตคาตก็คือนวดตรงขึ้นไปเฉยๆแต่ถ้า เวลาปวดท้องประจำเดือน เราก็จะเริ่มมาเล็งที่ ปัตตคาตกับสันตคาตแหละนิดนึงก็เพราะว่า
อ๋อ
ในการรักษาโรคเนี่ยเวลาปวดท้องประจำเดือนมันจะนวดตรงเอวคอดด้วยส่วนหนึ่งกดแล้วเลือดจะไหลเวียนไหลเข้าไปใน
อืม
ช่องท้องในมดลูกมากกว่าที่จะกดแนวนี้ ค่ะ
อ๋อ
ส่วนการรักษาโรคเดี๋ยวน้องเรียนต่อไปในชั้นปีที่3ค่ะคราวนี้จับคู่กัน3คู่